1
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือบ้านเรา
2 3
อันนี้มาเล่นโหมดซ่อนแอบครับ
5 6 7
คนแอบ3 คนคนหา1
8
คน
9
เฮ้ยแอบไหนเดีย
10
ว่าแอบในบ้านเราเนี่ยแหละ
กูออกมาแล้วนะ กูออกมาแล้ว
เอ้ยมึงอย่าพึ่งดิมึงอย่าโกงดิวะโน้ต
ไอ้มึงดูเวลาดิสัตว์
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเฮ้ยแมนแอบเนี่ยแหละ
เฮ้ยอย่ามาอยู่กับกู
เดี๋ยว เดี๋ยวใกล้ตื่นอยู่ด้วยกันเดี๋ยวใกล้ตื่นเฮ้ยว่าอยู่ด้วยกัน <laughs> ไม่ไปแล้ว
เฮ้ย
เมนอยู่ไหน เอาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
โน้ตมายังวะ
โน้ตเดินยังอยู่ไหนพูดดิ
กูไม่บอก
คนหาจะเล่นนะครับท็อปจอน
ว่ามันหาไม่เจอหรอก
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวมึงก็เจอน้องกูใบให้เหรอวะ
ไม่ต้องไป
เออถ้าเกิด
กูอยู่ตรงธงอะโน้ต
อยู่ตรงธงอยู่ตรงธง
ไอ้มึงเปิดอันติ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วยิงหลับดิ เฮ้ยหนีหนีหนี
เอ้ย
เอาตายไปแล้วหนึ่ง
ไม่รู้ได้ไงวะ
แล้วมันรู้ได้ไงวะ คือไม่บอกมันตรงธงอ่ะโอ้ยโอ้ยเว้นช่วยด้วยเว้น
เราไม่ขี้โกงไอ้เหี้ยโน้ต
ไม่ช่วย อย่าวิ่งมาด้วย
เว้นมึงอยู่ไหนกูเห็นแล้ว
ไม่บอกอย่าวิ่งมานะเว้ย
เห็นไอ้เว้นแล้วเว้ยเว้นยิงยาสลบหน่อย
เอ้ยอย่าวิ่งมาดิไม่ต้องวิ่งมาดิจะวิ่งมาทำไม
อยู่ไหนวะท็อปจอยไปไหนแล้ววะ
พี่ผมแอบอยู่ไม่ต้องวิ่งมา
ใครโดนจับได้ก็ต้องอยู่ในบ้านเลยดิ
ออกมาเลยออกมาเลยครบ5 นาทีเอาลืมจับเวลาว่ะเว้นไปทางเว้นแล้วเว้น
จริงไหมเนี่ย
เอ้ยเห็นได้ไงวะหลับไปดิ
เอาไอสัตว์หลับ5 วิ
หลับไปดิไปแล้วไปแล้ว
เสือกโดนอีกไง
กูจะแอบในพงหญ้าเห็นได้ไงวะโน้ตมีคนนึงอยู่ฐานมึงอะโน้ต
ไอ้
เฮ้ย
นู่นน่ะ
พูดเลยวะ
มีคนนึงอยู่ฐานมึงอะ
อย่าพูดดี
เฮ้ยเราต้องพูดความจริงเพื่อจะได้หลอกศัตรูไง
ซุ่มเฮียโน้ต
เฮ้ยเห็นแล้วท็อปจอนอยู่ตรงกลางท็อปจอนอยู่ตรงกลางนี่ไงนี่ไงอย่า มาดิ
ตาย
โดนนะวะ
ตาย
เอ้าโดนอีกอ่ะ
โดนหลับเว้ย
ขนาดลูกกระสุนมันช้าๆยังโดนอีกอ่ะ
หลับอยู่ตรงไหนวะ
นี่อยู่ตรงขอบเทปเอ payload อะ payload capture อะ
โอ้มีแคปเข้ามาโน้ตโอ้โห
เฮ้ยมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว โน้ตมีคนอยู่ฐานมึงไม่เชื่อกูบอกวะ ใบให้นะเนี่ย
อย่าไปเชื่อพี่ไอ้
มีคนอยู่ที่ฐานเลยอะแม่งแอบอยู่ที่ฐานเลยอะ
โน้ตโน้ต
โน้ตมีคนอยู่ที่ฐาน
เออมันมา
โอ้ยตัวเหลืองตัวเหลืองแมนตัวเหลือง ยิงหลับยิงหลับไป เฮ้ย
เอ้ยอย่าไล่กูดิโอ้โหมึงอย่าขี้โกงหัว
หลับไปดิ
ไอ้สัตว์ มึงอยู่กัน3 คนไอ้เหี้ย
โคตรทำร้ายอ่ะ อีก2 นาทีอีก2 นาที
เหี้ยอะไร
สงสัยต้องเปลี่ยนตัวหาแล้วแม่งยากไปว่ะ
เฮ้ยโอ้โห ตรงนี้โคตรเนียน
โน้ตมีคนอยู่ที่ฐานเนี่ยไม่เชื่อวะเนี่ยแม่งยืนอยู่เงี้ย
พี่จะตามมาทำไมไป
อยู่แบบเปิดประตูปุ๊บหันขวาเจอเลยโน้ต
โอ้โห
อ๋อเหรอ
ประตูหน้าบ้านเลยเนี่ยประตูหน้าบ้านเนี่ยมันวิ่งไปแล้วไอ้เว้นอ่ะ
อ๋อมันจะ
พี่อย่าพูด
แมนอยู่ชั้น2อะเห็นอยู่
ไอ้มันอยู่ในบ้านอ่ะเรื่องมันจะหมดแล้วอ่ะ
เราต้องเริ่มใบ้ไว้หลอกมึงรู้จริงหรือไม่จริงอยู่ชั้น2อะแมนอยู่ชั้น2อะ
ไอ้อยู่ซ้ายมือกูอ่ะ
ไอ้โน้ตอยู่ไหนวะ
อุ้ย
เอาอะไรยิงไล่ยิง
ไปแล้วเว้ย ไล่ยิงแล้วเว้ยไล่ยิงไปช่วยเพื่อนดิไปช่วยเพื่อนดิไปยิงหลับไปยิงหลับ
พี่ช่วย
ไปช่วย
นั่นไงนั่นไง โอ้ยไม่โดน เฮ้ย
ยาสลบช้าง
เฮ้ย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 
ยิงยาสลบช้าง
อย่าตลบช้างเว้ย ไปไหนแล้ววะ โน้ตอยู่ไหนนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยเกือบโดน
มึงยืนยิงกัน3 คนกูก็ตายห่าดิจัด
ยิงอะไรยิงหลบยิงได้แต่ยาสลบ
มึงดูดิลูกกระสุนกูแม่งอันเล็กๆเนี่ย
เรา
เดี๋ยวมึง กูจะตั้งป้อมปืน
ไอ้ขี้โกง
เฮ้ย1 นาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้ายให้โอกาสกลับบ้านไปเปลี่ยนตัวเป็นอะไรก็ได้
แล้วกูแม่งตัวอย่าง กูนี่แม่งอย่างเตี้ย
โน้ต1 นาทีสุดท้ายให้กลับบ้านเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้
ทำไมวะ
กลับเลยกลับเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงทำอย่างนี้กัน
ป้อมปืนวะ
เฮ้ยแม่งสั่งมัมปืนชิบหายแล้ว เออรู้แล้วให้เวลา5 นาทีแต่ว่า1 นาทีสุดท้ายให้ทำอะไรก็ได้สำหรับคนหานะ
ก็ได้
เฮ้ยยิงยาสลบไม่โดน
นี่ไง
เฮ้ยกูได้2 แต้มว่ะ
ไอ้แม่งมาช้า
มาไม่ทัน อีก40 วิโน้ต2 แต้มแล้วเว้ย
สารเล่นหนังอินเดียกันอยู่ไอ้กูว่า TORB JORN แม่งยากกว่า
เออ
เว้นแม่งอยู่บ้าน
มึงลอง
ไม่ได้อยู่บ้านอยู่นี่แล้วเนี่ย
อะไร
มาเป็นกูแล้วมึงจะรู้ว่า
20 วิ20 วิ เฮ้ยไม่โดน ยิงยาสลบช้างแล้วยาสลบช้าง
เชี่ยอะไรนะ
ว่าเป็นตัว <laughs> ว่าเป็นตัวอะไรที่มันแบบวิ่งกันเร็วอ่ะ
10 วิ10 วิ ยิงยาสลบช้างใจยาสลบช้าง
ไอ้สัตว์
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เฮ้ยหมดเวลาเว้ยหมดเวลา หมดเวลา
เออ
เฮ้ย
มึงรุมยิงกูกูแม่งก็ลุกเลยสัตว์
อยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนแล้ว
ที่เดิม
อ๋อเดี๋ยว อ๋อยิงไม่โดน
ที่บ่ายแล้ว
อย่า เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยใครวิ่งโอ้ยวิ่งแล้ววิ่ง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  วิ่ง โคตรไวอ่ะ
เฮ้ยแล้วมึงก็จะได้เปลี่ยนตัวเนี่ย
สรุปได้กี่แต้ม
กูได้2 แต้ม
โอเคมา เอาเว้นนับ1 ถึง 10
ยังดิ
เริ่มนับจะไปแอบ
เนี่ยดู
สอง
กูแล้ว
สาม
นับดังๆไง
เดินช้า
ห้าหก
รวมกลุ่มสามอ่ะ
เจ็ด
เออล้มกลุ่มมีล้มกลุ่มล้มกลุ่มจะได้ยิงหลับต่อกัน
แปด เก้า สิบ
กูไม่รู้อ่ะกูอยู่แถวนี้
เฮ้ยมันนับ 10เสร็จแล้วชิบหายแล้วแอบไหนเนี่ย
ชิบหายแล้ว
นี่บ้านนี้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 
สองสอง
บ้านนี้ดิ โน้ตบ้านนี้โน้ตไปไหนวะ
ไม่กูจะไปตายคนเดียวไอ้สัตว์
อยู่ด้วยกันดิวะได้ยิง
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วอยู่หน้าอยู่หน้า
หลับต่อกันอันนี้คนหาเป็น Soldier ใช่ไหม
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนอะไหนอะ
มันมาแล้ว
ไหนวะเฮ้ย เฮ้ยเจาะเฮ้ยหลับไม่โดนชิบหายแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืน
ยังไง
ยิงไม่โดน
เฮ้ยมันหลับยังมันหลับยัง
ยังไงก็ได้
เออมาแล้วยังไม่หลับ
เอ้ยแม่งยิงหลับยากว่ะโน้ตยิงหลับดิอยู่ข้างหลังอะโน้ต
ทำไมกูต้องยิงวะ
ไอ้เหี้ยมึงช่วยเพื่อนดิ เล่นทำอะไรกันวะวิ่งไล่จับอ่ะ
กูยังไม่เห็นเลย
เอ้ยยิงหลับไม่โดน
ฆ่า NaKaMa ก่อนเลย
กูยังไม่เห็นเว้นเลย
กูยิงไม่โดนเลย
ไอ้ไม่โดน
อย่า ทำไรเนี่ยวิ่งไล่จับปะเนี่ย
ไอ้ใบ
แปะแข็งปะเนี่ย เอ้ยยิงหลับโดนไปไปแล้วไปแล้ว
นี่ ไอ้ใบให้ฝั่งหนูมันมีอยู่คนนึงอ่ะนั่งโคตรเงียบอ่ะ
เออเว้นฝั่งนั้นจะมีอยู่คนหนึ่งเว้ยลองหาดีๆ
แต่ยังไงก็ไม่เจอไอ้สัส
เอ้ยบอกให้ไปหาคนนู้น
หลับ
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหลับต่อเดี๋ยวหลับต่อลุกขึ้นมา
หลับแล้ว
เฮ้ยแล้วถ้าเ
เอ้ยไม่โดน
กิดตายนี่มันจะเป็นอะไรไหมวะ
ใครตาย
ฆ่าตัวตายอ่ะ
เสียแต้มเสียแต้ม
ติดลบติดลบ
แม้มาอยู่กับกูนี่
เอ้ย
ไม่ก็ไม่อยู่มึง
โน้ตกูพาเพื่อนมาแล้วโน้ตโน้ต โน้ต โน้ต
ไอ้ไปไหนวะ
เว้นอยู่ข้างหลังมือคนนึงอ่ะโอ้ย เว้นข้างหลังข้างหลังมันออกมาแล้ว
ตาย
ถ้าเกิดกูฆ่าตัวตายนี่มันจะเป็นอะไรไหมวะ
ห้ามห้ามห้ามก็ถือว่าเว้นได้แต้มอ่ะเว้น2
เสียแต้ม
แต้มแล้วเว้ย เหลือเวลาอีก3 นาที
ใช่แม่งมึงพามาทำไมวะ
ว่าแม่งทีนี้แม่งก็ดักอยู่หน้าบ้านอ่ะ
เออเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้าเอาแมนไปตายเงินวะ
เจอได้ไงวะ
3 แต้มป่ะ
เฮ้ยจะหมด 5 นาทียังวะ
โอ้ยช่วยด้วย
วายไม่โดนหรอก
Help me help me อยู่ไหนกัน
ไม่กูจะไม่ช่วยมึงไอ้สัส
เอ้ยมาช่วยกันลุมยิงยาสลบดิวะ แม่งโคตรไม่ทีมเวิร์กเลย
เห็นแล้ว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 
กูยิงไม่โดนฮะ
มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางอ่ะ
นี่ยิงให้โดน
ไม่ได้อยู่เลยอยู่เนี่ย
โอ้โอ้โอ้เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งกด E ได้ป่ะกด E ได้ป่ะ เฮ้ยโอ้เสียวิ
โอ้พอดีเลย
ไม่ทันอ่ะ
ดูคนหลังดิแม่งไม่ช่วยอะไรเพื่อนเลยอ่ะ
อุตส่าห์วิ่งเข้ามาช่วย
เออให้แม่งเป็นคนหาอะไรดีแล้วโน้ตอ่ะแม่งไม่ช่วยเพื่อนเลย
ทำไมมึงต้อง โหดร้ายกับกูขนาดนั้นวะ
มึงไม่ช่วยเพื่อนอ่ะแมนมาแล้วแมน
ซ่อนแอบมึงทำไมต้องออกไปบูวะ
ไม่ได้ไปบู๊ไปช่วยเพื่อน อยู่ไหนวะแม่งยิงยากว่ะ
เฮ้ย ยิงไม่โดนว่ะ
โดนแล้วโดนแล้ว ใครมีสลบต่อดิหลับต่อดิ
เดี๋ยวเปิดกัด
<laughs> โน้ตไปยิงต่อดิโน้ตอยู่ไหนวะ
อยู่ยิงแม่งเลย
เฮ้ยแม่งมีก๊อตยูว่ะ
วิ่งเลยวิ่งเลย
เฮ้ยไม่โดนไอ้สัสเฮ้ย้
โอ โน้ตแม่ง นี่ไง
เอ้ยโอ้โหกระดาษอุตส่าห์โดดยิงโดนขา
ไปเร็วไปเร็ว
โดนเลยเหรอ
เว้นเหลืออีก1 นาที 40 วิ
เปิดกัดยูยิงได้ไหมเนี่ย
นี่ไปแล้ว
เปิดการยูนี่ตายกันหมดแล้วนะตอนนี้
เออ เฮ้ยยิงนี่ยิงนี่
เฮ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
หนีดิวะ
วิ่ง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  เฮ้ยกูมีอันตีเดี๋ยวอันตีให้ไปไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะได้ยินเสียงรองเท้ามา โอ้
เอ้า
เอาโน้ตอันตีให้ไม่ทันว่ะ
เฮ้ย
หลับเว้ยหลับเว้ยไปเว้ย
เปิดก๊อตจิวไล่ยิงนะ
ไปเว้ย เหลืออีก15 วิสามารถเปลี่ยนตัวได้อยู่ไหนวะได้ยินเสียงปืนเอ้ยโน้ตโดน
เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยไม่โดน
โน้ตแม่งแจกแต้มว่ะ
ตอนนี้กูน่าจะปลอดภัยแล้ว
โอ้ยไม่โดนว่ะ
อุ้ย
ชิบหายแล้ว
ไอ้ห่า
เว้นกี่แต้มแล้ววะ
ออกละ
สามารถกลับบ้านเป็นตัวได้แล้วเว้นตอนนี้โดดตึกฆ่าตัวตายก็ได้ถ้าคิดที่จะเปลี่ยน
เรื่อง
Help me help me help me
ทำอะไรก็ได้ฮะตอนเนี้ย
เออทำอะไรก็ได้
เดี๋ยวกูหาตัวเปิดก๊อตอยู่ก่อน
เฮ้ยมันเห็นแล้ว
พี่คิดว่าตรงนั้นพี่เนียนเหรอ พี่คิดว่าพี่เนียนเหรอเจอพี่ไอ
เอาไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตกแล้ว ตกหลุมตายว่ะ
มาตรงนี้เหรอวะ
เอ้าพี่ไอหาย
รู้ได้ไงวะอยู่เนี่ยไอ้แม่งลากเข้ามา
พี่ไอล่างมา
มันเห็นไอ้มันเห็นไอ้
ไอ้แม่งลากมา
พี่ไออยู่ไหนวะ
10 วิ10 วิ ไม่บอกอยู่ไหนอะ
ปาระเบิดไปแล้ว
3 2หมดเวลายิงลุมยิง
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้ กี่แต้มเว้นได้กี่แต้ม
เจ็ด
โอ้โห7 แต้มเลยวะรอบนี้ NaKaMa จะเป็นคนหา โดนโหวตมาให้เล่นเมอร์ซี่โคตรทำร้ายอ่ะ
NaKaMa นี่คือใครครับ
คือนากามะครับ
ไม่รู้จักครับ
เล่นฮอปโจนก็ดีนะ
ท็อปจอนได้อะไรนะ2
เขาชอนสอง
<laughs> เดี๋ยวนับ1 ถึง 10โอเคอะ 2 1ซ่อนซ่อนซ่อน
ไม่ มาเล่นไม่รู้หรอก
10 9 8 7 6 5 4
เฮ้ย
เดี๋ยวเร็วไป
3
เฮ้ย
2 1ไปแล้ว5 นาที
ตรงนี้เข้าไปไม่ได้
อยู่ไหนบอกด้วย
น่าจะเป็นอัลฟาโรมิโอ
เอ้ยไม่โดนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะ
ไม่โดนอ่ะ
อ๋ออ๋อมันรัวไปอ่ะอ๋อ
โอเว่นโอเว่นไปไหนวะโอเว่น
อ๋อมันรัวไป โอ้ยมันรัวไป
วิ่งออกมาวิ่งออกมากลางแจ้ง
เฮ้ยเมอ
โอ้ยมันรัวไป
ร์ซี่แม่งเดินช้าว่ะ
โอ้ยมันรัวไป
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ
เมอร์ซี่แม่งเดินช้าว่ะ
บินได้ไงบินดิ
มันไม่มีเพื่อนให้เกาะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเท่านั้น
ไม่มีใครอยู่นี่หรอก
อยู่ไหนออกมาเล่นด้วยกันหน่อย
ไม่มีคนอยู่นี่หรอก
เฮ้ยโดนหลับ
เฮ้ยเฮ้ย
หลับ
เฮ้ย
ยังนั่งยังเนียนอะ
โอ้โหไม่เห็นได้ไงวะ
ทำไมไม่ใบ้สถานที่เลยวะไม่เห็นสนุกเลย
กินข้าวอยู่ไงร้านอาหาร
กูอยู่ตรงโต๊ะเขียวอ่ะ
อาหาร
เฮ้ยอยู่ฝั่งฐานมึงไอ้เต็มไปหมดเลยสองคนอะอยู่ตรงนู้นหมดเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้วะ
นี่อันนี้ปั่นหรือว่าอะไรวะ
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
อ้าวก็แล้วแต่พี่เลยเพื่อน
ชั้นสอง โอ้ย
<laughs> กูอีกแล้ว
มัวแต่ยิงเก้าอี้เขียวอยู่
อย่าตามมา <laughs> อย่าตามมา
กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ
อย่าตามมา
กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ
ใครต้องไล่กูคนเดียวอะ
เชี่ย
มันไม่เจอใครไงได้ยินเสียงไอ้โน้ตยิงดังจึ๊กเมื่อกี้
ใช่หรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่สักคนนึงอะยิงดังจิ้วเฮ้ยเมอร์ซี่แม่งเดินช้าว่ะ
บินดิบิน
เมอร์ซี่อยู่ไหนวะ
เมอร์ซี่อยู่กลาง map เว้ยกระโดดหยองๆอยู่ อุ้ยได้ยินเสียงกระสุน
เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนนะ
โอ้ โอ้ยเหลือ80แล้วพี่ใหญ่เอ้ย
โอ้ทั้ง80
ไอ้ใบให้ตอนนี้กำลังผัดข้าวอยู่
พัดข้าว ไล่เวนอยู่เว้ย
ตอนนี้กำลังขายปลาหมึก
เฮ้ยแม่งวิ่งเร็วจังวะ Ana เฮ้ยอย่าเก็บยาดิวะ
อีกพี่เก็บเลย
มาแล้วแต้มแรก
เอ้ยโอ้โห หลับพอดี
ไปแล้วศพแรกโอ้โห
โอ้อะไรวะ
หลับกลางอากาศเลยอะ
ไม่เปิดบัตรตอนนี้กำลังขายข้าวอยู่
ขายข้าวอยู่ เอ้ยได้ยินเสียงเดี๋ยวใครอยู่ข้างหลังวะ โน้ตเหรอ
อะไรวะ
ไหนวะ
ใครอยู่ข้างหลังวะ
เฮ้ยมี Hero Never Die แล้ววะ
เฮ้ย
ชุบดิชุบ
ได้เดี๋ยวชุบกูด้วยนะ
เดี๋ยวเป็นดัมมี่
ปาระเบิดล่อ
เฮ้ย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 
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
มาช่วยกูหน่อยดิ
กูต้องออกไปใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยแม่งกูตายเสีย point นะมึง
สองแต้มเว้ย
โอ้โหโน้ตแม่งอ่อนว่ะกูมีที่หลบดีๆเนี่ย
ไอ้กูไปหลบไหนอะ
เนี่ยอยู่กูเนี่ย
ยายอยู่บ้านคนหนึ่ง
เฮ้ย
อยู่บ้านคนหนึ่งเหรอไหนวะ
บ้านฝั่งผมอ่ะสองคนเลย
โอ้ไก่
ต้องไปอยู่บ้านสิเพราะว่ามันเกิดใหม่อ่ะ
เฮ้ยครบ1 นาทีเอ้ยเหลือ1 นาทีแล้วเปลี่ยนตัวก่อนชิบหายเมอร์ซี่แม่ง
เฮ้ย ทำไมมึงขี้โกงขนาดนั้นวะ
ขี้โกงเลยวะก็บอกแล้วเหลือ1 นาทีเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้
ไอ้มาเอา
เฮ้ย
มันเอาลิง
<laughs> เป้าใหญ่มาแล้วเป้าใหญ่อยู่ไหนกัน
ไม่จริงอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูโดนดิ
<laughs> สามแต้มสามแต้มอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันใครขำอะไรข้างหลังกิ๊ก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 วะ
เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้าน
อยู่บ้านอะไรอยู่กลางแมปเลยนะ
เฮ้ย16 วิเองอะออกมาหน่อยดิ
ไม่ออกไม่ออก
ไม่เว้ยไม่ออกเว้ย
เฮ้ยอย่างน้อยกูก็ชนะแล้วกูได้ 3แต้ม
ออกแล้วกูจะเอาอะไรกิน
เชี่ยลิงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
กูได้ยินเสียงตุมตามตุมตามอยู่
โอ้ยโดนหลับ
เอ้าหลับว่ะแมน
นะ
แมน
หมดเวลาแล้ว3 แต้ม
อย่าสลบช้าง ลุมยิงมันลุมยิงมัน
อย่าสลบลิงอย่าสลบลิงเฮ้ยอย่าเอ้ย
โดนว่ะ
ลุมยิงมันลุมยิงมัน
ยังโดนอีกเหรอวะ
มันอยู่ไหนวะยิงมัน
อย่า
ลุมยิงมัน
เออไม่โดนแล้วเว้ย
อยู่ไหนวะ
อยู่บนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างบนโอ้ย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 อย่า โอ้ยแม่งฮิวกันใหญ่เลยอ้อ
ตาย
5 4 3นับ 1 นับ1
จ่อท็อปโจยังยิงโดนเลย
ถึง 10ค่อยออกมานะ
1 2
นับ
ดู
3 4
เลขกับแมนดูเลขดิ
ยี่แม่งนับเร็วชิบหาย
ดูเลขดิ
6 7ฮะ
ดูเลขดิน่ะ
อะไรวะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เลข control point ไง
ครบแล้ว
แล้ว10แล้ว10แล้ว เอาใบสถานที่เอา
แอบดิ ไม่บายเว้ยรอ
อยู่ในตึก
อยู่ในตึกอะ
ที่ที่สูงที่สุดคือที่ที่เอาได้เปรียบที่สุด
ลงมาไม่ได้วะ
เอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยโอ
ตายหนึ่งโดนทีม
้ report ดิโน้ตแม่งนักแจกแต้มว่ะ
พี่ไอ้อย่าไว้ผมนะ
แมนอยู่ในบ้านแมนอยู่ในบ้านแมนคนหนึ่งอะ
เฮ้ยมึงออกมาดิวะโน้ตโอ้โห
เฮ้ย กูยังไม่ได้ออกมาเลยหาย
เฮ้ยพี่ผม
เอา
เอาโอ้
อย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ยกูได้แต้มป่ะ
เออหมายความว่าได้แต้มฟรี
ตก เดินตก
จิบไวน์อยู่เว้ยแมนจิบไวน์อยู่
จิบวายอยู่
เอออร่อยโคตรอ่ะ
จิบวายอยู่จิบวายอยู่
เออจิบไวน์อยู่
เฮ้ยวายก็อยู่นี่ไง
บรรยากาศแบบว่าสดชื่นมากอ่ะ
ละวายนี่อยู่บ้านกูแน่เลย
ไวน์แต่ว่าแบบบรรยากาศสดชื่น
เห็นไหม
กูว่ามันอยู่ที่สูงๆอะแมนมึงเราเดินหาดิ
<laughs> ไอ้พวกแอบไม่ยอมใบ้ไม่เห็นสนุกเลย
เดี๋ยวร้านวาย ร้านที่ไหน
เนี่ยนั่งแบบที่โล่งแจ้งมากเลยอะตอนเนี้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไอ้มึงอยู่ไหนวะกูได้ยินเสียงอะไรจิ้วๆอ่ะ
เออใครอย่ายิงปืนเล่นดิ จิบไวน์อยู่เฮ้ยของขวดไวน์หล่นแล้วว่ะ อีกคนแม่งมุดอยู่ข้างล่างเหมือนทำอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ไม่
อ๋อนั่นไงโดนละโดนไล่ละ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โดนอะไรวะ
มีคนร้องว่ะ
<laughs> มีคนร้อง
กูเห็นละ
หมูร้องหมูร้อง เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไออยู่ข้างบน
เห็นแล้วเนี่ยแมนมันวิ่ง
กูเห็นแล้ว
<laughs> จิบไวน์อยู่ก็บอกว่าจิบไวน์ไง
เอา
เฮ้ยหลับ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 พี่ไอช่วยด้วยพี่ไอ
ไหนวะอยู่ไหนวะ
กูวิ่งรอบมาพี่ไอแล้วกูรู้แค่นี้เลย
นี่ไงเอ้ยไม่โดน
โอ้โหโดนดิวะ
โดนเหรอวะ
ไม่โดน
ผมนึกว่าโดนเฮ้ยแมนอยู่ตรง
ไม่โดนเหี้ยอะไร
capture อะ
ไม่โดนก็บ้าละ
แมนตรง capture
จะเก็บเลือดดิ
เอาลืมจับเวลาว่ะเหลือ3 นาทีแล้วกัน
โอ้โหแม่งโกงกูเลยอ่ะ
โกงเลยวะนี่คือให้เยอะแล้วเนี่ย
ด่านนี้มันกว้างนะเว้ย
<laughs> อยู่ตรงต้นมะพร้าว
เอ๊ะทำไมมึงเป็นคนอย่างนั้น
ต้นมะพร้าว ไม่เนียน
แบบนี้ไม่ได้เหรอ
กูได้ยินเสียงว่ะ
เฮ้ย
โน้ตจิบไวน์อยู่อะ
เหี้ยอะไรวะ
เห็นไรเห็นไรเห็นไร
ไอ้ มึงหลบไปสัตว์
ไม่ได้มันขึ้นอีหามาแอบตรงเนี้ย เฮ้ยยังไม่มายังไม่มา
ทำไมมึงต้องมา ทำไมมึงต้องมาอยู่กับกูตรงนี้วะ
<laughs> เดี๋ยวดูวิวข้างนอกกันเป็นไงวะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วโน้ตมันมาแล้ว
แฟนไล่ตาม
มันมาแล้วเว้ย
เฮ้ยแมนมึงเปิดอันติ
เฮ้ยมันกดอติวิ่งไล่ตามโอ้โห วิ่งโคตรเร็วเลย อย่าเฮ้ยโอ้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 
เฮ้ยไม่โดนว่ะ
นี่ไงโดนเว้ย
ไม่ต้องวิ่งมาหาผมเลยนะ
อุตส่าห์แวนที่ไป
เอ้ยจะมาทำไม
กูแม่งแว้นมาโคตรไวแค่
ยายนี่ มันเข้าซ่องมาก็ยิงยาสลบแค่เลย
เฮ้ย เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาที
เหลืออีก1 นาที 28 วิ
เฮียแมนมึงเปลี่ยนตัวอะไร
มันก็ต้องไปเปลี่ยนตัวได้แล้วสิเนี่ย
ตัวอะไรก็ได้สัตว์
โอ้โห
กูนี่หนีเลย <laughs> หมาย
โอ้โห
เว้นมานี่มานี่ไหนวะเมื่อกี้
ไอ้พวกมึงแม่นกันจังวะ
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
กินแอบตรงไหนวะ
เดี๋ยวกูซื้อ
ไอ้เหี้ยที่ตัวอื่นนี่แบบปาไม่โดนเลยนะ
ตรงเมื่อกี้มันเนียนมากเลยเว้ย
กูรู้แล้วมึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
อ้าว
ทำไมมึงรู้ดีจังวะ
เอากดผิดเลย
ไอ้สัส
กดผิด
หมดเปลี่ยนตัวได้แล้วเปลี่ยน
ย้ายไปนี่แล้วย้าย
ไอ้เหี้ยเหี้ยแมนมึงลดเกาะกูอ่ะ
ตัวได้แล้วแมนได้เวลาเปลี่ยนตัวแล้ว แมนอาบน้ำอยู่เว้ยอาบน้ำอยู่
อุ้ยโอ้โหสา
โอ้
เป็นเดียวเหรอ
เดียน
แมนแม่งกี่แต้มแล้ววะ
จริงๆไม่เห็นหรอกแต่รู้
อาบน้ำแต่ว่าไม่มีน้ำอ่ะ
ละ
ชิบหายกูไปแล้ว
หายละกูจะได้น้อยสุดเลยเหรอวะสอง
<laughs>
เฮ้ยคุณอยู่ไหนกันวะ
อยู่ตรงรถอะ รถมอไซค์อะ
กูอยู่
มอไซค์
ย้ายอยู่บ้าน
ตรงเรือ
ไอ้เว้นบอกกันทำไม3
กูอยู่
2 1
โอ้หมดเวลา
หมดเวลา
สรุปแต้มมาสรุปแต้ม
<laughs> มาสรุปแต้มก่อนมายืนรวมก่อนมายืนรวม อันนี้ก็จบแล้วสำหรับโหมดซ่อนแอบเรามาสรุปแต้มกันครับ อันนี้ครับไอเตี้ยของเราได้ไอเตี้ยแล้วไอเตี้ยได้กี่แต้มวะ2ใช่ไหม
สอง
เหยียบหัวเลย
2แต้ม
มึงดูดิ
โซเยอร์ได้เท่าไหร่โซเยอร์
เหยียบหัว
ได้7ครับ
โอ้โห7เลยวะตัวโคตรโกงอะ เมอร์ซี่ได้เท่าไหร่วะได้3พระได้เท่าไหร่
สี่
พระได้4คนแพ้ทำไงครับ
วิดพื้น
เอ้ยไหนวิดพื้นนี่
ไหนเตี้ยวิดพื้น
น่าเกลียดว่ะมาลงโทษคนแพ้ก่อนโดดเชือก10 ครั้งสูงกว่านี้อีกสูงกว่านี้อีก
โดดเร็วโดด
สูงกว่านี้อีกไอ้โน้ตไปโดดไหนโดดตรงนี้มึงเห็นเชือกไหมเนี่ย แมนออกไปก่อนโดดพร้อมกันเดี๋ยว
เดี๋ยว
มึงต้องโดดให้ได้นะ
เอาเราบอกนะเอาเราบอก
เว้นเอาองศาเว้นเดี๋ยวเว้นสูงกว่านี้อีก
โดดได้ด้วยเหรอ
เอาหมุนเริ่ม โดด
เอาโดดไปเกินหัว
โดด
ยังดู
โอ้ตก
มันเป็นการลงโทษคนแพ้เว้ยเฮ้ยเหยียบหัวใหม่ดิลงโทษไอ้เตี้ยมัน
หยุดหยุดนิ่ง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 
กระโดดไม่ขึ้นว่ะ
ให้กระโดดไปไอ้เหี้ย โอ้ยแม่งฮาว่ะ เฮ้ยลุมยิงนี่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 โอ้ย
เอายิงหัวใหม่ละ